Bow before my
สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนนะครับกลับมาพบกับผมขี้โมจังนะครับ วันนี้วันที่ 14 เมษายนฉลองสงกรานต์ นะฮะปุกิเล่นน้ำเริงร่าสำราญใจนะครับ ก็มีการอัพ patch เข้ามาใหม่นะครับ ก็มีหลายจุดที่น่าสนใจนะฮะ อย่างแรกนะครับ เราไปดูกิจกรรมแรกครับ จะเป็น costume ของ Seven Knights นะฮะ จำกัดขายเพียง 2 สัปดาห์นะฮะ ถ้าซื้อเป็นแพ็คก็ลด 20% นะฮะ ซื้อเป็นตัวตัวนี่ก็ได้นะฮะ เรื่องราคานี่เดี๋ยวผมรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับ โดยกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็น เมื่อคุณซื้อชุด costume Seven Knights นะฮะ Limited Edition นะฮะในช่วงนี้นะครับ ชุดใดชุดหนึ่งนะครับ คุณจะได้ใบเรียก อัศวินธาตุสี่ ใบเรียกอัศวินนะฮะ4-6 ดาว1ใบนะครับ สูงสุดคือ7ใบก็คือถ้าคุณซื้อเป็นแพ็ค7ตัวคุณก็จะได้7ใบหรือซื้อทีละตัว จนครบ7ตัวคุณก็จะได้7ใบนะฮะกิจกรรมอันนี้จะ2อาทิตย์นะครับ 14 เมษายนถึง 27 เมษายนนะฮะ ก็อย่าพลาดนะครับ ใครเป็นแฟนๆ costume นะฮะ ก็จัดว่าคุ้มทีเดียวนะฮะ ต่อไปเป็นเรื่องของการรีเมคครับ Seven Knights ได้มีการรีเมคเข้ามาทั้งหมด 7 ตัวนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ในคลิปหน้านะครับ โดยจะมีการให้โหวตกันนะครับ ซึ่งคาดว่าถ้าพอ เนี่ยฮะ you eat for eat for me what นะฮะ ก็คือโหวตเพื่อให้ได้รางวัลนะฮะ โหวตลูดี้ก็จะได้เกาะ นะฮะ เลือกนะฮะ ใบเลือกเกาะนะฮะ ตัว2ราเชลได้ทองนะฮะไอรีนนะฮะ ได้ทองนะฮะ ราเชลก็ได้กุญแจนะฮะ เดลโลน ได้ใบเลือกอาวุธนะฮะ เจฟได้ใบเลือกฮีโร่นะฮะสไปได้ใบเลือกธาตุนะครับ และคิดฮะ ได้ใบเรียกอัญมณีนะฮะ ก็เดี๋ยวผมไปทำให้ดูเลย ให้ไปโหวตตรงนี้นะฮะผมคลิกให้ดูนะฮะ ก็อีเวนต์นี้ก็ 14 ถึง 20 นะฮะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเขาให้เป็นรายบุคคลหรือว่าใครโหวตอะไรได้อย่างนั้นหรือว่าเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เช่นตัวไหนชนะก็ได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ต่อมาครับ เป็นเรื่องของการ ร้านทองฮะ ร้านทองก็จะมีโบนัสนะ ปกติที่เข้าไปซื้อนะฮะ อันนี้ก็จะเพิ่มโบนัสเป็นพิเศษนะฮะ ก็แนะนำอย่าไปซื้อเลยฮะ ไร้สาระฮะ ก็อีเวนต์นี้ก็ 14 ถึง 20 เมษายนนะฮะ ต่อมาครับ Hot Time คี2เท่านะฮะ ก็คือเมื่อคุณอัปเกรดเนี่ยจากปกติคุณจะได้100%สมมุติ 25 50 100 ก็จะกลายเป็น 37.5 75 แล้วก็ 150 นะฮะ เคยกันแล้วล่ะนะฮะ2ชั่วโมงต่อวันนะครับ ก็เวลาตามนี้นะฮะ ไปแปลงเอาเองนะครับ ก็เป็น 14 เมษายน ถึง 20 เมษายนนะฮะ ต่อไปครับโอ้โหกิจกรรมนี้ระเบิดบี้กันมันแน่นอนนะ ต้อนรับเหล่าอัศวินสุดพิเศษนะฮะ4จักรพรรดิเอสซุนหงอคงลิปโป้นะฮะ rate เท่านี้มา3ตัวนะฮะ เวลาเดิมครับผมก็5โมงนะฮะ11โมงบ้านเรานะถึงบ่ายโมงนะฮะ แล้วก็อีกรอบนึงก็5โมงเย็นถึง5ทุ่มนะฮะ เรียกว่าแฟนๆระเบิดบี้นี่พลาดไม่ได้นะฮะ เล่นมาที3ตัวหวั่นไหวแน่นอน แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายครับ ปิดท้ายกันกับ กิจกรรมสงกรานต์หรรษา นะฮะก็ อันนี้ภาษาไทยฮะง่ายฮะกดเข้าไปดูได้นะครับ อันนี้ผมทำเสร็จแล้วเพราะกิจกรรมตัวนี้มาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะก็คือเอาชนะดันเจี้ยนรายวันเพื่อรับธาตุน้ำไม่จำกัดความยากนะฮะก็คือเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะฮะถ้าใครพลาดเนี่ยก็ไปลงดันวันของวันพุธหน้าได้นะฮะก็ยังทันนะฮะ หรือเงื่อนไขที่2นะกำจัดลาเนียใน map 60 ให้ได้10รอบก็คือลง map 60 10รอบให้ผ่านนะฮะดาวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็อันที่3ก็คือได้รับอัศวินกูฟี่นะฮะในพื้นที่ผจญภัย1ครั้งไม่จำกัดดาวนะฮะนี่คือ3เงื่อนไขนะครับ เมื่อคุณทำ3เงื่อนไขเสร็จนะฮะคุณก็จะได้รับ ไปเลย เลยละ3เงื่อนไขก็รับไปเลยฮะเนี่ยฮะชุดของสนิปเปอร์และวิกตอเรียนะฮะ ชุด Limited Edition นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณทำได้แค่2ใน3อีเวนต์นะฮะก็จะได้รับชุดของวิกตอเรียนะฮะ ต่อไปครับจัดทัพอัศวินรับสงกรานต์นะฮะก็วันที่13เมื่อวานถึง18นะฮะ กิจกรรมก็คือให้คุณจัดทัพอัศวินที่เหมาะกับธีมสงกรานต์นะฮะก็อาจจะเป็น ตัวเลิงล่าใส่ชุดว่ายน้ำอะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วก็โพสต์ลงใต้คอมเมนต์นะฮะเนี่ยฮะลิงก์จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ได้รับใบเรียกอัศวินธาตุ4ดาว1ใบนะก็อย่าพลาดกันละกันนะฮะ แต่สุ่มแค่100ท่านนะฮะ ก็วัดวาสนาเอานะฮะ นั่นก็คือกิจอัปเดตกิจกรรมคร่าวๆของอาทิตย์นี้นะฮะ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ Seven Knights Remake รวมถึง costume ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะฮะ รวมถึงกิจกรรมในหน้าเพจนะฮะก็จะมีช่วงนี้มีการแจกคูปองนะวันที่13 14 15นะฮะ ก็ลองไปติดตามที่หน้าเพจหลักได้นะฮะก็จะมีการคำใบ้โค้ดนะฮะรวมถึงเพจกลุ่มต่างๆเนี่ยก็เอามากรอกได้นะฮะวันต่อวันนะครับถ้าเลยเที่ยงคืนก็คือกรอกไม่ได้แล้วนะฮะ อย่างเมื่อวานก็จะเป็น Thailand New Year เนี่ยฮะ นะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชอบใจกด subscribe ไว้ได้ครับ เจอกันใหม่กับคลิปหน้าฮะ รีวิว Seven Knights แล้วก็ costume นะฮะ รีเมคยังไงบ้าง ใช้งานดีไหมนะฮะ ตัวไหนเก่งขึ้น แย่ลงยังไงบ้าง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ